บิตคอยน์ร่วงทะลุ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ หลังประชุม FOMC สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ครับ ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ต้อนรับทุกคนครับที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่เข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องราวของ Bitcoin ครับ แล้วก็เรื่องของการประชุมนะฮะ ระดับโลกที่หลายคนเขาก็จับตาดูกันตลอดเวลาฮะ เพราะว่ามีผลกับราคาของ Bitcoin เหลือเกินฮะ กับข่าวนี้ครับ ราคา Bitcoin ครับร่วงทะลุ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ครับ อย่างชิวๆเลย แม่ร่วงอย่างชิวๆมีด้วยนะ หลังการประชุม FOMC ครับ ส่งสัญญาณจ่อขึ้นดอกเบี้ยครับผม ก็มาดูกันฮะ กับหัวข้อข่าวนี้ฮะ หลังราคา Bitcoin ครับ พุ่งขึ้นไปยืนเหนือระดับที่ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับ ราคาเนี่ยก็กลับดิ่งร่วงลงมาอีกครั้งครับ แล้วก็ ไซด์เวย์ไปมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ครับ ก็เป็นไปอย่างที่ นำเสนอข่าวไปเมื่อวันก่อนนะครับ ว่าเขากำลังคาดกันว่ามันอาจจะเด้งขึ้นและเพื่อย่อลงฮะ ย่อลงแล้วเดี๋ยวเด้งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ล่าสุดครับ ช่วงตีหนึ่งของวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะฮะที่ผ่านมาครับ ได้มีการประชุม FOMC ครับ ซึ่งจากหลังจากการประชุมจบลงครับ ตลาดหุ้นก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่ว่าฝั่งตลาดคริปโตเนี่ยกับราคาร่วงลดลงครับ ต่างจากตลาดหุ้นอย่างสิ้นเชิงครับผม โดยราคาปัจจุบันของ Bitcoin ครับ มีการซื้อขายอยู่ที่ระดับราคา สองหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ครับ ด้านราคามีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมนะฮะยังอยู่ที่บริเวณระดับราคา สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์นั่นเองครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าในการประชุม FOMC นะครับ เป็นการประชุมที่ไม่มีเจอโรม พาวเวลครับ แล้วก็ในการประชุมนั้นเนี่ยเป็นที่เฟดครับได้นำเอกสารออกมาแจ้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งในการประชุมนะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมหลายคนเห็นพ้องต้องกันครับว่าแรงกดดันในด้านเงินเฟ้อเนี่ยได้ลดลงแล้วครับ แต่ถ้าเฟด ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยครับ โดยจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ โดยเพิ่มอัตราจาก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีการประชุมเพิ่มอีกหนึ่งรอบครับว่าควรจะชะลอการเพิ่มดอกเบี้ยออกไปหรือไม่นะครับ ในด้านนักลงทุนครับมองว่าเฟดครับอาจจะใช้โอกาสในช่วงเงินเฟ้อ ลดลงแล้วนั้นนะฮะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ แล้วก็อาจจะส่งผลให้เงินดอลลาร์เนี่ยถูกเทขายอย่างหนักครับ แล้วก็ส่งผลให้เงินดอลลาร์อ่อนยวบลง แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังการประชุมจบลง เงินดอลลาร์ได้แข็งค่าขึ้นครับ อย่างไรก็ตามครับตลาดคริปโตนั้นได้ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนครับ แต่ราคาก็ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่นะฮะ โดยทั้ง Bitcoin แล้วก็ Ethereum ครับ ทั้งคู่ยังคงลดลงเล็กน้อยครับ หลังจากการประกาศโดยราคาเนี่ยได้ร่วงราวๆ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ สองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับผม ก็ถือว่าเป็นการประชุมที่ส่งผลต่อ Bitcoin โดยตรงจริงๆนะครับ มีประชุมทีไรราคาเนี่ยหัวทิ่มแทบทุกทีเลยนะครับ เรายังคงมีความหวังครับอยากจะเห็นราคาที่มันจะสวนกระแส ตลาดกลับขึ้นไปนะครับ ย่อแล้วก็เด้งขึ้นต่อเถอะนะครับผมเกิน สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปสักทีนะครับ ถ้านะฮะราคากลับขึ้นไปได้ในช่วงปลายปีนี้ผมว่าหลายคนน่าจะยิ้มออกนะครับผมยังไงก็ เราต้องภาวนาไปด้วยกันนะครับผมโอเค หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ support ช่องนี้กันด้วยนะครับ คุณสามารถ support อย่างเป็นทางการได้เลยโดยการกดปุ่มจอยครับ เปย์แบบรายเดือนฮะเป็น member ฮะจะเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan ก็เลือกเอาได้เลยนะครับผมหรืออยากจะโอนมาเป็นเงินบาทก็ได้ครับ ทาง True Money Wallet แล้วก็ทาง KBank นะครับ อยากโอนเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่า บี ยู เอส ดี ก็ได้นะครับ แค่คุณเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้ แล้วก็ Copy Wallet Address ผมให้ไว้แล้วเอาไปโอนได้เลยนะครับ สามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ กดครั้งเดียวพอครับ ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดได้เลย รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆ จากช่องนี้อย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ